สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA VENTURY นะฮะ 2.7 เบนซินฮะเกียร์ออโต้ปี 2012 น้ำมันเบนซินล้วนนะฮะ ราคาขายเงินสดเท่านั้นนะ 529,000 บาท ก็รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดีฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ไม่มีชนนะฮะ เดิมๆเลย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สวยครับ แข่งเงินสดเท่านั้นนะฮะ ภายในสวยครับ เบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้ แอร์แบ็ก ABS มีจอกลางเพดานนะครับ ภายในสวยฮะ เบาะด้านหลังพับได้นะฮะ ถ้าเราจะขนของก็พับเบาะได้ฮะ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุมรวมใจครับกรุงเทพ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่100,000 เฮ้ย 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ